สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถสวยคัดเกรดค่ะ คลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆไปดูรถ Honda Jazz นะคะ รุ่น GK หนึ่งจุด ห้า V Plus ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะที่พี่ๆเห็นเนาะก็คือสีดำนั่นเองนะคะ ระยะทางการใช้งานค่ะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลกว่าๆนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกกันค่ะอ่ะ ขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนละกันค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่ๆจะได้เป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ก็คือมีเว้นระยะห่างนะคะ ก็คือเป็นตัวสีเป็น no back เนาะ แล้วก็ช่องระบายอากาศนะคะ เป็น รวงผึ้ง คันนี้ค่ะ ป้ายทะเบียน หกกไก่นหนู สามสามแปดเก้า กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คือคันนี้พี่ๆก็จะได้ป้ายทะเบียน นี้ไปนะคะ มาดูในส่วนของกรอบไฟหน้าค่ะ กรอบไฟเป็นกรอบไฟฮาโลเจนนะคะ คันนี้รู้สึกว่าเขาจะแต่งมาเนาะ เนี่ยค่ะ มีไฟ daytime อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ เป็นไฟแต่งมานะคะ อ่ะมาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้าง แม็กแล้วก็ยางนะคะ คันนี้ แม็กแต่งมาด้วยนะคะ เป็นแม็กแต่งค่ะ เป็นแม็ก แม็กแต่ง ที ซี หนึ่งศูนย์ เอส เอ็น นะคะ เวสปอร์ตนะคะ คันนี้ค่ะ ยางพี่จะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เป็น ก็ถือว่ายางใหม่อยู่ ซีรีส์ยางคันนี้นะคะ หนึ่งเก้าห้า ห้าศูนย์ แม็กขอบ สิบห้า นิ้ว อ่ะ มีไฟข้างแก้มนะคะ กระจกมองข้างสีดำ สีเดียวกับตัวรถ อ่ะ มาเปิดมาดูภายใน ภายในรถกันนะคะ คันนี้ค่ะ ภายในสีดำ เบาะหนังนะคะ มาดูในส่วนของประตูกันก่อนนะคะ ประตูนะคะ ก็คือจะมีลูกเล่นเนาะ ข้างๆประตู เอ่อ เย็บตะเข็บได้คู่สีเทา กระจก เป็นกระจกอัตโนมัติ กระจก เอ่อ มองข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติ อ่ะ ดูในส่วนของตรงนี้ พี่ๆมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ นี่ก็คือที่ใส่แก้วนะคะ ก็มีปุ่ม Econ คันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ เป็นปุ่ม Push Start คือเป็นปุ่ม Start มือนะคะ ก็เหยียบเบรก แล้วก็ Start นะคะ ตัวนี้ ดี วี ดี นะคะ มีระบบ เอ่อ เอ เออเขาเรียกว่าอะไร ถุงลมนิรภัย ขอประทานโทษค่ะ มีถุงลมนิรภัยให้สองใบนะคะ คันนี้ เป็นเบาะหนัง อ่ะ คันนี้เป็นเบาะหนัง แล้วก็มีการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function เนี่ยค่ะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกได้ตรงนี้ อ่ะมีปุ่มแอบอยู่ตรงนี้ ก็คือใช้นิ้วชี้ดันขึ้น เกียร์ออโต้ อย่างที่บอกนะคะอ่ะอันนี้ก็คือ ตรงที่วางเท้าแขนเนาะรุ่นนี้จะไม่มีก็จะเป็นช่องให้ อ่ะ คู่มือเราก็ยังมีให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสาร เก็บคู่มือรถต่างๆแล้วก็คู่มือของคันนี้เราก็ยังมีให้ มีคู่มือให้อยู่ กระจกค่ะกระจกมองหลังเป็นกระจก ตัดแสงดูไฟซิไฟเปิดติดไหมอ่ะไฟเปิดติดอันนี้เปิดกระจกไว้ไฟตรงนี้ก็ยังติดอยู่นะลองปิดดูซิ อ่ะ อ๋อเราเปิดไฟไว้โอเคไฟติดเนาะถือว่าไฟติด มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง อ่ะด้านหลังนะคะ นี่ก็ยืดขาได้ถือว่ากว้างเหมือนกันนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กเนาะอ่ะ กระเป๋าหนังจิงโจ้ก็มีทั้งสองฝั่ง ด้านหลังก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะรุ่นนี้ น้ำหนึ่งรีวิวให้ดูมีถุงลมนิรภัยให้สองใบ นี่ก็จะเป็นตา Honda เสาอากาศอยู่ด้านหลัง อ่ะ คันนี้นะคะไฟเบรกดวงที่สาม ติดสปอยเลอร์นะคะสปอยเลอร์ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง วีเทค เนาะ Jazz นะคะตาสัญลักษณ์อยู่ครบมี กระจกเอ้ยไม่ใช่ ขอประทานโทษค่ะเอ่อกล้องนะคะกล้องถอยปรับได้สามระดับนะคันนี้ รุ่นนี้ อ่ะก็คือ ด้านหลัง ของแจ๊สคันนี้นะคะที่ลูกค้า อ่ะให้ดูร่องรอยนะคะ รอยเมคอัพต่างๆ อ่ะเดี๋ยว อันนี้ก็คือมี แผ่นยางรองเนาะแจ๊สอ่ะมาดู ดูด้านด้านไหนสิ เอาดึงตรงนี้ อ่ะ ชุบเปิดดู แค่มียางอะไหล่อยู่ข้างหลังนะคะ คันนี้มียางอะไหล่ให้ เดี๋ยวดันเก็บก่อน โอเค มีเซ็นเซอร์นะคะ อ่ะ เซ็นเซอร์ถอย ก็เวลาถอยก็จะมีเสียงเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตเปิดห้อง ห้องเครื่องแล้วก็ น้ำมัน ด้วย อ่ะ ก็คือ เติมน้ำมันนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ของคนขับฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็ตัวนี้ก็รองรับนะคะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เก้าหนึ่ง กระจกฝั่งนี้ไม่ได้โดนเปลี่ยนมาโครงสร้างเดิมๆ ใครนะคะที่ชอบรถแนว ห้า ประตูนะคะแฮชแบ็กนะคะ ก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ Jazz นะคะรุ่น หนึ่งจุดห้า จี เค หนึ่งจุดห้า V Plus นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง อ่ะนะคะ ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ ให้ดูจากตัวฝากระโปรงก่อนละกันนะคะ รอยน็อตต่างๆ คือทุกคันนะคะ ที่น้ำหนึ่งคัดมา คันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ ที่ไม่มีชนหนัก ไม่มีเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง ไม่มีการชนถึงตัวเครื่องหรือพลิกคว่ำ จมน้ำใดๆทั้งสิ้น ให้ดูร่องรอยของน็อต ต่างๆก่อน แล้วก็ตัวเครื่อง เป็นยังไงกันบ้างคะกับคันนี้นะคะ Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลกว่าๆนะคะ คันนี้นะคะใครที่ชอบเนาะอย่างที่บอกรถ ห้า ประตูก็ Jazz คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์คุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะอ่ะก็เป็นรถ เล็กกระทัดรัดนะคะ รองรับอ่า อี แปดห้า อี ยี่สิบ นะคะ เก้าหนึ่ง นะคะอ่าหนึ่งร้อยเอ่อร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะคะคันนี้ ใครที่สนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามปรึกษาฟรีนะคะ ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า หรือว่า add ไลน์น้ำหนึ่งเบอร์นี้ไว้ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะมารีวิวนะคะรถหลายๆรุ่นนะคะ ให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ใครสนใจที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีนะคะ ก็ปรึกษา add ไลน์น้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ก็มีรถมากมายนะคะ ให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ให้เลือกกันนะคะ ก็คือบริษัทอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ หกสิบแปด แยกหนึ่ง ลงสะพานเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงเข้ามาด้านในเลยค่ะ หรือโทรเข้ามาหาก่อนได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า รถทุกคันค่ะ ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำชนหนักใดๆทั้งสิ้น แล้วก็รถทุกคันนะคะ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของจับจองนะคะ ผ่านง่ายอนุมัติไวนะคะ ดันทุกเคสนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ก็รับจัดทุกอาชีพนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ หลายหลากหลายสถาบันมากๆเลยนะคะ ก็เพียงแค่คุณมีบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้านนะคะ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือนหรือว่าล่าสุดนะคะ หรือว่าจะเป็นใบรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ เอกสารเพียงเท่านี้ค่ะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้แล้วนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ